สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเฉลยนะครับ แนวข้อสอบนะครับวิศวกรชลประทานนะครับในรอบข้าราชการนะครับที่ซึ่งสอบไปนะครับในปีหก หกเจ็ดถึงหกแปดนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คืออาคารชลประทานนะครับ ข้อใดนะครับไม่จัดว่าเป็นหัวงานนะครับ สำหรับหัวงานนะครับหัวงานก็คือ เป็น เป็นลักษณะของอาคารชลประทานนะครับซึ่งทำหน้าที่นะครับในการควบคุมนะครับ อย่างเช่นฝายนะครับเรามีลำน้ำนะครับ ถ้าเราทำฝายเนี่ยนะครับตัวฝายเนี่ยมันก็จะทดน้ำให้มันสูงขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะ ก่อสร้างทรบปากคลองนะครับเพื่อเอาน้ำตัวนั้นนะครับเข้าไปในทรบปากคลองนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับระบบนะครับระบบเนี่ยก็คือทำหน้าที่นะครับในการลำเลียงน้ำนะครับไปยังสู่พื้นที่นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราพิจารณาอาคารเนี่ยนะครับ เราดูนะครับหนึ่งฝายนะครับก็จะเป็นอาคาร ที่ทำหน้าที่ทดน้ำนะครับเขื่อนก็ทำหน้าที่ทดน้ำเหมือนกันเขื่อนระบายน้ำก็ทำหน้าที่ ทดน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้นะครับอย่างเช่นเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ทีนี้ คลองระบายน้ำนะครับคลองระบายน้ำเนี่ยมันอยู่ในส่วนของการกระจายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นระบบนะครับระบบ ก็จะเป็นระบบนะครับระบบของการระบายน้ำนะครับ ในระบบก็จะมีสองระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบส่งน้ำกับระบบระบายน้ำนะครับ สำหรับการให้น้ำชลประทานนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ประเภทด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือบนดินนะครับอย่างเช่นพวกคูคลองต่างๆอันที่สองนะครับก็คือส่งใต้ดินนะครับก็คือระบบส่งท่อต่างๆที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับอันที่สามนะครับก็คือระบบฉีดหรือระบบสปริงเกอร์นะครับอันที่สี่ก็คือเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่งในสี่ข้อนี้นะครับระบบมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับทีนี้หัวงานนะครับฝายนะครับเราก็ทำฝายเนี่ยนะครับเราก็เอาน้ำนะครับไปใส่ระบบท่อได้นะครับหรือจะใส่ไปใส่ระบบ ระบบรางก็ได้นะครับพวกเขื่อนพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่ทำระบบได้เหมือนกันนะครับเขื่อนระบายน้ำนะครับนะมีเขื่อนระบายน้ำก็ทำหน้าที่อย่างเขื่อนเจ้าพระยาก็ทำหน้าที่ทดน้ำแล้วก็ระบายน้ำเหมือนกันนะครับไอ้ข้อสอบชุดนี้มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับก็ให้เราตั้งใจดูแล้วกันนะครับผม อันที่สองนะครับทางสบายน้ำล้นนะครับหรือที่เราเรียกว่าสปินเวย์นะครับ ออกแบบโดยหลักใดนะครับสำหรับ อาคารในชลประทานนะครับมันก็จะมีหลายๆแบบด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นระบบ เราเรียกว่า regulating นะครับ ก็คือมีเป็น เป็นตัวอาคารที่ใช้สำหรับ control นะครับ อันที่สองนะครับก็คือ conveyance นะครับ ก็คือลำเลียงไปให้ไกลลำเลียงนะครับลำเลียงไปให้ไกลที่สุดนะครับ ก็จะเป็นพวก ราง flume นะครับ หรือ ท่อลอดถนนอะไรต่างๆนะครับ และที่สามนะครับ เราเรียกว่า wasteway ก็คือป้องกันการเสียหาย ของอาคารชลประทานนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คืออาคารวัดน้ำซึ่งในตัวของ spillway นะครับ มันก็ทำหน้าที่เราเรียกว่า wasteway เหมือนกันนะครับ ก็คือป้องกันความเสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำนะครับมันถึงจุดนะครับ ตรงนี้ spillway เนี่ยมันอยู่ที่รอนกก็คือเขาจะเซตที่รอนกนะครับ ถ้า spillway ตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยตัว spillway เนี่ยนะครับระดับระดับที่ให้น้ำข้ามนะครับ มันจะอยู่ที่รอนกคำว่ารอนกก็คือ รอจุดนจุดกจุดจุดก็คือระดับน้ำเก็บกักนะครับ ทีนี้ในการดีไซน์นะครับ มันก็จะมีระดับที่เราเรียกว่ารอนสนะครับ ระดับน้ำนองสูงสุด นะครับ พวกนี้เราก็ต้องจำด้วยนะครับ มันก็ใช้ในการสอบเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ถามว่าออกแบบโดยหลักการใดนะครับ สมดุลแรงดันนะครับ สมดุลแรงดันก็คืออยู่ในระบบท่ออันนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ การไหลแบบชั้น การไหลแบบเชี่ยวกราก turbulent นะครับ การระบายน้ำในทางน้ำเปิดนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Open Channel นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าไหลแบบเชี่ยวกรากก็น่าจะเป็นแบบ Super Critical นะครับ ซึ่งในตัว Spillway เองนะครับ มันมันก็จะมี จริงๆแล้วตัว Spillway เนี่ย คือเขาต้องการออกแบบอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า นะครับ ตอนตัวที่ทางเข้านะครับ มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่า sub critical sub critical ก็คือไหลราบเรียบมานะครับ แล้วก็มีตัว ตัว เป็นทางลาดมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น basin นะครับ เป็น stilling basin ก็คือให้ไหลแบบ sub critical นะครับ ทีนี้การดีไซน์นะครับของ spillway นะครับเขาก็จะหา ตัวความสูงนะครับที่เราเรียกว่าความสูงวิกฤตหรือ วาย ซี นะครับ ทีนี้ ในการไหลนะครับเขาก็จะให้ตัวนี้นะครับก็คือ ให้ y นะครับเท่ากับ วาย ซี นะครับ ก็คือความลึกวิกฤต ความลึกวิกฤตนะครับ เท่ากับความลึกของน้ำนะครับ ก็คือเป็นจุด control section นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าน้ำมานะครับถึงจุดนี้ นะครับ พอถึงจุดเปลี่ยน slope เนี่ยน้ำก็จะต้องตกลงไปนะครับ คาดคิดว่าข้อนี้นะครับน่าจะเป็นการไหลแบบวิกฤตนะครับ ทีนี้เราก็จำไว้หน่อยนะครับ การไหลวิกฤต Froude number เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือความลึก และความเร็วที่สภาวะนี้นะครับ เรียกว่าความลึกวิกฤตกับความเร็ววิกฤต การไหลแบบ subcritical นะครับ subcritical Froude number ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ความลึกนะครับก็จะมากกว่าความลึกวิกฤตนะครับ ถ้าตัวนี้เป็น subcritical นะครับ normal depth หรือตัว ความสูงของน้ำเนี่ยจะมากกว่าตัว ความลึกวิกฤตนะครับ แต่พอมาถึงจุดเปลี่ยนนะครับปั๊บเนี่ยจากเปลี่ยนจาก sub critical มาเป็น super นะครับ นะครับพอเป็น super นะครับความลึกของน้ำเนี่ยจะน้อยกว่าว่าความลึกวิกฤตนะครับ ซึ่งในตัว spillway เนี่ยเขาจะออกแบบเป็น รางเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะมีสูตร y ก็เรียกว่าความลึกวิกฤตตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ y ศูนย์นะครับ y ศูนย์ก็คือถ้าความลึกนะครับของน้ำเนี่ยมากกว่าความลึกวิกฤตนะครับ เราเรียกว่า mild slope นะครับ แล้วก็ไหลแบบ subcritical ถ้า y ศูนย์นะครับ หรือความลึกของน้ำเนี่ยน้อยกว่าความลึกวิกฤตนะครับ เราเรียกว่า steep slope นะครับ ตรงนี้เราจำไว้ด้วยนะครับ มันจะมี M เอ็ม สอง เอส สอง นะครับ เป็นชื่อของเขา ไม่ M ก็คือ mild slope นะครับ S ก็คือ steep slope นะครับ ตัว สอง ก็คือ กรณี กรณีแบบนี้นะครับ ทีนี้ ในการคำนวณนะครับ เขาก็จะหาความความลึกของน้ำนะครับ มันจะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือมี direct step กับ standard step นะครับในการออกแบบ ตรงนี้นะครับจุด วาย ซี y เท่ากับ วาย ซี นะครับจุดนี้ ทีนี้ hydraulic jump นะครับก็คืออะไรนะครับก็คือ ปรากฏการณ์นะครับ น้ำไหลด้วยความเร็วสูงนะครับ หรือที่เราเรียกว่า super critical นะครับและเปลี่ยนด้วยเป็นความเร็วต่ำนะครับ เราเรียกว่า sub critical อย่างทันทีทันใดนะครับทำให้เกิดการปั่นป่วน นะครับ แล้วก็มีอากาศเข้ามาแทรกทำให้น้ำและอากาศผสมกันนะครับ มีความแน่น ที่เราเรียกว่า density ลดลง ผิวน้ำจึงสูงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้จำให้ดีนะข้อสอบชอบออกเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนแปลงจากพลังงานจลน์ นะครับ มาเป็นพลังงานศักย์นะครับ ไอ้ตรงที่มัน super critical นะครับ มันไหลมาด้วยความเร็วนะครับ พอมันจ้ำนะครับ นะครับ พอมันจ้ำปั๊บนะครับ มันลงไปใน stilling basin นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น เป็นผิวน้ำธรรมดานะครับ ตรงนี้นะครับ จากพลังงานจลน์นะครับ มาตรงนี้ปั๊บนะครับ เป็นพลังงานจลน์ปุ๊บนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะทำเราเรียกว่า stilling basin นะครับ ก็จะมีอ่างสลายพลังงานนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เขาจะดีไซน์เป็น sub critical นะครับ พอมาตรงนี้ปั๊บนะครับ มันอยู่ในอ่างสลายพลังงานนะครับ แล้วก็ มาเป็นความลึกของน้ำปกตินะครับ หรือที่เราเรียกว่า normal depth ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากพลังงานจลน์ที่เป็นเร็วๆเนี่ยมาเป็นพลังงานศักย์นะครับ Hydraulic jump นะครับเกิดที่ตรงไหนบ้างนะครับ toe ของ spillway นะครับ toe spillway เหมือนที่บอกนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย toe spillway ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัว ที่เราเรียกว่า เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยมี stilling basin นะครับมันก็จะมีพวก ฟันตะเข้อะไรต่างๆนะครับเวลาน้ำมาอย่างนี้นะครับปั๊บ มันก็จะมันจ้ำลงในนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ความลึกของน้ำปกติไปนะครับ แล้วก็ท้ายน้ำของประตู slide gate นะครับ เมื่อท้องน้ำลาดทันทีทันใดนะครับจาก steep slope เป็น mild slope นะครับ steep slope ตัวนี้นะครับ steep slope ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ steep slope ก็คือ ความลึกของน้ำนะครับ น้อยกว่าน้อยกว่าค่า วาย ซี นะครับ อันนี้ steep slope ทีนี้ตรงนี้นะครับเป็น mild slope นะครับก็คืออยู่ใน stilling basin เรานะครับ เอา normal depth นะครับหรือ วาย เอ็น เนี่ยนะครับ ก็จะมากกว่า วาย ซี นะครับ วิการวิธีการใดนะครับ เขาบอกว่าเหมาะสมที่สุดนะครับให้คือเวลาเราอ่านโจทย์นะครับเราก็ต้องตีความเหมือนกันนะครับผมอาจจะตีความแบบน้องอาจจะตีความแบบเหมือนนะครับแต่คนที่ตัดสินนะครับก็คือกรรมการดูดูดูตามที่ผมตัดสินก่อนแล้วนะเหมาะสมที่สุดนะครับว่าคำว่าที่สุดมันต้องมีหนึ่งเดียวอันนี้นะครับที่สุด นะครับ ในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของเกษตรกรรมเหมาะสมนะครับที่สุดด้วย นะครับอันที่หนึ่งสร้างอ่านเพิ่มไอ้ตัวนี้นะครับมันก็โอเค นะครับในการแก้ไขปัญหาเนี่ย อันที่สองใช้ฝนหลวงถ้าเกิดฝนไม่ตกก็ใช้ฝนหลวงอันที่สามก็คือพัฒนาระบบชลประทานก็คือทำคูคลองให้มากขึ้นอันที่สี่ส่งเสริมการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับอันที่ห้าถูกทุกข้อ บางทีถ้าเราอ่านเนี่ยเฮ้ยแม่งน่าจะตอบถูกทุกข้อถูกไหมครับอันข้อหนึ่งก็ใช่ข้อที่สองก็ใช่ข้อที่สามก็ใช่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเราดูนะครับอันที่นี้อันนี้คือใช้เครื่องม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 ือใช้เงินใช้เครื่องมือใช้เงินใช้เครื่องมือใช้เงินอันนี้นะครับไม่ใช้เครื่องมือและก็ไม่ใช้เงินด้วย นะครับแต่คำตอบอันนี้ที่สุดที่สุดคือหนึ่งเดียว นะครับหนึ่งเดียว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราน่าจะตอบข้อนี้นะครับอันนี้ความส่วนตัวผมนะครับ เขื่อนพระรามหกนะครับอยู่จังหวัดใดนะครับอยู่ พระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นเขื่อนต้นน้ำแห่งแรกนะครับสมัยรัชกาลที่หก นะครับพื้นที่ลุ่มน้ำคืออะไรนะครับพื้นที่ลุ่มน้ำเราเรียกว่า watershed นะครับ Watershed นะครับก็คือเป็นพื้นที่ซึ่งน้ำท่านะครับที่เราเรียกว่า surface runoff นะครับเกิดจากฝนนะครับ ตกลงมาในพื้นที่นะครับตรงนี้ ก็คือเราเรียกว่าสันปันน้ำนะครับพอตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลลงมานะครับจากน้ำฝนก็มารวมเป็นน้ำท่า นี่นะครับน้ำฝนแล้วก็ ไหลนะครับ สำหรับ run off ในแม่น้ำนะครับจะหน่วยจะเป็น ซี เอ็ม เอส นะครับคำว่า C ก็คือ cubic นะครับ cubic เมตรต่อวินาทีนะครับหรือลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ใช้ในเกณฑ์ในการระบายน้ำด้วย น้ำท่าคืออะไรนะครับน้ำท่าก็คือ เรามาดูก่อนนะครับน้ำท่าคืออะไรดูดูกราฟนี้นะครับก็คือวัฏจักรของน้ำนั่นเองนะครับ สำหรับวัฏจักรของน้ำนะครับมันจะเริ่ม เราจำศัพท์ไปด้วยนะครับก็คือน้ำนะครับมันร้อนเนี่ยครับ มันถูกแดดร้อนนะฮะเราเรียกว่า evaporation นะครับเกิดเป็นไอน้ำเกิดความควบแน่นนะครับเกิดความควบแน่น ตกลงมานะครับเราเรียกว่า precipitation นะครับน้ำจากฟ้าน้ำจากฟ้ามีอะไรบ้างครับมีฝนมีลูกเห็บนะครับพอมันตกลงมานะครับน้ำตกลงมาปั๊บ นะครับมันจะมีบางส่วนนะครับซึมลงไปในดินการที่ซึมลงไปในดินนะครับเราเรียกว่า infiltration นะครับซึมลึกลงไปนะครับเราเรียกว่า percolation นะครับ percolation มากๆข้างล่างก็จะเป็นน้ำใต้ดินนะครับหรือเรียกว่า interflow นะครับทุกอย่างก็จะไหลออกไปทะเลนะครับทีนี้น้ำที่ไม่ได้ซึมไปในดินนะครับหรือไม่ได้ลงข้างล่างเราเรียกว่า run off นะครับหรือน้ำผิวดินนะครับตรงนี้นะครับก็จะก่อเกิดนะครับเป็นแม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับ infiltration นะครับซึมจากพื้นลงในเม็ดดินนะครับ percolation นะครับไหลลงข้างล่างด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับแล้วก็ run off นะครับ ก็เป็นน้ำผิวดิน นะครับ หัวงานนะครับหัวงานคืออะไรนะเหมือนที่บอกนะครับหัวงานก็คืออาคารชลประทานนะครับที่ใช้ในการบังคับหรือควบคุมนะครับถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า regulating นะครับ regulating structure นะครับ ทีนี้ ที่สอบรอบที่ผ่านมานะครับเขาถามว่าเขื่อนภาคใต้นะครับมีชื่อว่าอะไร นะครับสำหรับเขื่อนภาคใต้นะครับมีอยู่ด้วยกันสี่แห่งแก่งกระจาน เพชรบุรี นะครับแก่งกระจานเพชรบุรี เขื่อนปราณบุรีประจวบรัชประภาสุราษฎร์นะครับบางลางจังหวัดยะลานะครับภาคเหนือเราก็จำไว้บ้างนะครับ ภูมิพลจังหวัดตากเขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์แม่งัดเชียงใหม่กิ่วลมลำปาง แม่กวงเชียงใหม่กิ่วคอหมาลำปางเขื่อนแควน้อยนะครับพิษณุโลก เขื่อนแม่มอกจังหวัดลำปางนะครับ ปิง เขื่อนภูมิพลนะครับ ตรงนี้ก็จะ แม่น้ำปิงวังยมน่านนะครับรู้สึกแม่น้ำยมนะครับจะไม่มีเขื่อนนะครับเรารอเขื่อนแก่งเสือเต้นอยู่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีสิบสองแห่งเขื่อนลำปาวลำตะคอง ลำพะเพิงน้ำอูนเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนจุฬาภรณ์เขื่อนห้วยหลวง นะครับห้วยหลวงอุดรเขื่อนลำนางรองเขื่อนลำมูลเขื่อนน้ำพุงเขื่อนลำแซะ นะครับ ลำปาวกาฬสินธุ์นะเอาใหม่ครับลำปาวกาฬสินธุ์ลำตะคองนครราชสีมาลำพะเพิงนครศรี นครราชสีมาน้ำอูนสกลนคร อุบลรัตน์ขอนแก่น สิรินธร อุบลราชธานีเขื่อนจุฬาภรณ์ชัยภูมิห้วยหลวงอุดร ลำนางรองอุบลบุรีรัมย์นะครับ เขื่อนมูลบนนครราชสีมาเขื่อนน้ำพุงสกลแล้วก็ลำแซะ นครราชสีมา นะครับ ภาคกลางนะครับป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีเขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรี เขื่อนทับเสทับเส เสลานะครับอุทัยเขื่อนศรีนครินทร์ และเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับสองเขื่อนนี้อยู่กาญจนบุรีตะวันออกมีหกนะครับเขื่อนบางพระชลบุรีบางปะไหลบางพระนี่สำนักงานชลประทานที่เก้านะครับเขื่อนหนองปลาไหลนะครับจังหวัดระยองเขื่อนศรียัดจังหวัดฉะเชิงเทราเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับจังหวัด นครนายกนะครับไอ้ขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อน อาร์ ซี ซี นะครับ เขื่อนประแสจังหวัดระยองนะครับเขื่อน นฤบดินทร์จินดานะครับปราจีนบุรีนะครับภาคใต้เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ โอเคเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนนะครับเราเรียกว่าอะไรครับ rain gauge นะครับ rain gauge ทีนี้ใน rain gauge ก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับมีแบบ standard rain gauge นะครับเครื่องวัดน้ำฝนแบบธรรมดานะครับก็จะเป็นกระหลอก โลหะหรือพลาสติกนะครับก็ที่มี ปากกว้างนะครับ อ่านก็จะเป็นมิลลิเมตรอันนี้หยาบหน่อยนะครับแล้วก็จะมีแบบเครื่องวัดน้ำฝนแบบ กระเช้ากลิ้งนะครับ แบบ weight rain gauge นะครับเครื่องวัดน้ำฝนแบบชั่ง แล้วก็ optical rain gauge เครื่องวัดน้ำฝนแบบเลเซอร์นะครับทีนี้ของกรมอุตุนะครับตัวนี้ก็จะใช้ แบบนี้นะครับหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะครับอันนี้น้ำฝนนะครับ เวลามันตกมานะครับมันก็จะมีกระบอกนะครับเราก็เทน้ำใส่กระบอกนะครับวัดเป็นมิลลิเมตร Unit hydrograph นะครับคืออะไรนะครับ Unit hydrograph ก็คือกราฟนะครับที่แสดงการไหลของน้ำท่า ในลุ่มน้ำนะครับที่มีฝนตกในปริมาณหน่วยเดียวกันนะครับคือคือมิลลิเมตรนะครับในช่วงเวลา นะครับ ก็จะมี ในช่วง มันจะเป็นกราฟมันจะรูปแบบนี้นะครับ Unit hydrograph นะครับมันก็จะมี เวลานะครับ มันก็จะบอกได้นะครับว่า เริ่มต้นนะครับฝนตกและน้ำเริ่มลงลำน้ำนะครับแล้วก็แสดงอัตราเพิ่มขึ้นตามเวลาแล้วก็จุดสูงสุดของกราฟตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม เอส นะครับไอจุดสูงสุดตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะประเมินได้นะครับว่าจากจุดนี้นะครับไปถึงจุดนี้นะครับ มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วจากจุดนี้นะครับ ไปจนถึงนะครับน้ำมันเริ่มระบายหมดเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเขาเก็บสถิติไปมากๆนะครับเก็บไว้หลายๆปีเนี่ยเขาสามารถที่จะประเมินนะครับระยะเวลานะครับของน้ำท่วมได้ นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับไฮดรอลิกกราฟไอช่วง ช่วงแรกๆเนี่ย ก็จะขึ้นพีคหน่อย นะครับโดยมากมันจะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยาวๆแบบนี้ ในลำน้ำเดียวกันนะครับรูปตัดเดียวกันนะครับ เราก็จะมีจุดวัดนะครับเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นระดับนะครับเป็นระดับ เป็นระดับนะครับเป็นระดับแล้วก็เขาสามารถไปหา ซี เอ็ม เอส ได้นะครับถ้ารู้ พื้นที่ นะครับรู้พื้นที่ นะครับรู้ระดับน้ำ รู้พื้นที่ Q ถ้า A คูณ V นะครับเราก็สามารถ มาเป็น ซี เอ็ม เอส ได้ ประมาณนี้นะครับอันนี้ สิบ ข้อนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับให้น้องๆไปทบทวนในคอร์สออนไลน์นะครับ ติวสอบวิศวกรชลประทานนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ